อืม กระเป๋ากระเป๋าใหญ่ไว้ตรงนี้เลยกระเป๋าใหญ่ไว้ตรงนี้ นี่เหลือไว้นั่งนั่งเออ อืม เดี๋ยวเช้า เลยอะทะเลอะ <laughs> อะไรยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยนี่เผื่อแค่แค่ไหน เอ้ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยพอไหนพอกล้องพอกล้องหน่อย หนึ่งสอง โอ้โหไม่เคยเจอภาพอย่างนี้เลย <laughs> การโรงเรียน
เอาครูตั้งแต่ครูอยู่มาสอนนี่ครูยังไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยนี่ตั้งแต่โรงเรียนเปิดนี่ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
โอ้
เออคือครั้งแรก
ตอนน้ำท่วมเชียงรายครั้งนั้นก็ไม่ท่วม
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยท่วมอย่างนี้
ปีแรกไม่ท่วม
เคยท่วมแต่ที่แบบเราเห็นอะหลักนิดๆหน่อยๆอะเออ
ปีแล้วท่วมแต่ไม่สูงขนาดนี้ ไม่ท่วมเลย ไม่ไม่ได้ขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าท่วม อะไรเต็มบ้างเต็ม
อืม
เว้ยนั่นจมแล้วน่ะ
อืม
เหมือนของที่น้องเคยเห็น
โอ้
หัวใจ หัวใจ
เออปีนี้มาต้นไม่ไปทัศนศึกษานะไปทะเลแล้วนะครับ <laughs> เออ
ก็ก็ตั้งใจกัน
โอ้ดูซิไม่เคยเจออย่างนี้เลย โอ้โห
ว่าปีหน้าน่าจะสูงกว่านี้
ไม่รู้อ่ะตัวน่าจะไม่แก้ปัญหาหลายอย่างเลย เฮ้ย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 
พื้นมันขึ้นหรอ
คือคือ อืม
ปีแล้วได้กลับมา
อืม
มีแค่แบบเล็กๆอ่ะปีนี้ดี กลับมา
นั่งเรือกลับบ้าน
มันคือรถอะไรอ่ะ ว่ามันคือรถอะไรครับ
อืม รถรถ รถลากรถลาก
เคยหารถตก
เคย เคยเปียกน้ำอย่างเดียว
เคยเอาน้ำราดโทรศัพท์ ผมไม่เป็นไรเลย ครูครับโทรศัพท์ครูกันน้ำครับ ขอลองหน่อยได้ไหมครับ
แต่คุณ แต่คุณไม่กล้าหรอก
ขอขอลองหน่อยได้ไหมครับ มันจมลงไป
<laughs> มีมีลองด้วยเอ้ยครูไปเขื่อนไม่สวยมาแล้ว
เอ้ยคุณจม
ถ่ายสงกรานต์ถ่ายอะไรมาแล้ว
มันจม
อื้อหือ
เรียกคุณมันจมเรียกคุณจม
<laughs>
อ๋อนี่รถไปรับเหรอ
เออ ก็ไปรับมาแล้วหนึ่งคัน
โอ้ยหมาหมาโอ้ยหมาหนีตาย หมาหนีตายสามตัว
เออ หมาทะเลหมาน้ำอ่ะ
หมาน้ำ
หมาน้ำ
หมาน้ำหมาน้ำเอง หมาน้ำ
เฮ้ยครูสาธิตครูสาธิต
สลามันเดอร์
ครูสาธิตครูสาธิต
จอดเนี่ยอ๋อ
จากไปบ้านก็ไม่ให้นะครับโดยรวมไม่เรื่องแล้วก็วางนะครับสายในนะครับ จากไปลงพุทธ นะครับ แค่กับแห่งเจ้า เปิ้นก็จะเอามาลงที่บ้านปหลวงนี่เหมือนเดิมนะครับใครใครได้ก็มาเอานะครับทีนี้ซ้ายก็ยังมีอยู่นะครับแต่ผมแม่พี่น้องก็มาเอาแบบนักขนาดนะครับ เพราะว่าแห่งเจ้ากำเดียวเนี่ยคุณจะไปลงสายไหนก่อนนะครับ
ให้หลุดไว้ครูเบน
และด้านที่สองนะคุณจะกลับมาลงที่นี่นะครับที่ศาลานี่หรือว่า
ครูหมิว คิวครูหมิวอะคิวครูหมิวหมิว
หน้าบ้านปหลวงนะครับจะได้แจ้งให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องได้ทราบใครที่จะได้ตายนะครับ ก็ มาเอานี่นะครับ รถนะครับรถถ้ามาแน่ใจนะครับบอกว่ารถยนต์รถเครื่องนะครับ เขาก็ขึ้นไปไว้ทางบนดอยนะครับทางสายโรงเรียนจอดข้างถนนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าในโรงเรียนเต็มนะครับแต่ที่ผมไปมานี่เกือบเต็มแล้วนะครับ ในโรงเรียนนะครับปกติห้าสิบคันนี่คงจะเต็มหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นก็เลยประชาสัมพันธ์นะครับคือบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะครับ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่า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 
เป็นห่วงทรัพย์สินนะครับเป็นห่วงทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะยับจะให้
ทั้งหลวงณรงค์เพิ่งบอกว่า ถ้าจะเก็บก็เก็บมาแรงนี่นะครับน้ำมันบยุดนะครับ
มาลากมา ได้ไหม
น้ำจะบยุดน้ำจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
คือแค่นี้พอบอ
ยิ่งแรงยิ่งไวนะครับยิ่งเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันเก็บกันอย่างนี้เนอะครับ
ลงแล้วบอ บอละบอละบอละ
เพราะว่าเป็นเมื่อค่ำเมื่อคืนมามันจะยุ่งนะครับ ขอขอขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อืม